ThanTalk สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับพัสดุหนึ่งชิ้นครับผมพัสดุชิ้นนี้ถูกส่งมาให้ผมมาภายในบ่ายวันนี้แน่นอนครับผมผมก็รู้สึก ตอนแรกที่ได้เห็นก็ตกใจครับผมตอนแรกนึกว่าที่บ้านทางบ้านครับผมได้สั่งเขียงมาหรือเปล่าเพราะพัสดุมันดูใหญ่มากเลยครับผมเมื่อเทียบกับขนาดของมือผมอ่ะลองท่านผู้ชมลองเช็คดูครับผม มันดูใหญ่มากเลยกับการที่ผมเห็นครั้งแรกเนาะแต่พอจับเข้ามาก็เออมาคำๆดูเอ้ยทำไมมันรู้สึกว่า มันมันหนืดหนืดมันนึกดึงดึงเด้งมือจังเลยพอมาอ่านก็โอเคครับผมบริษัท Keef Digital Contrast เหมือนเดิมครับผมก็โอเค น่าจะพอทราบกันครับผมกับกรณีนี้ ก็น่าจะเป็นตัว Blue Period ครับผมเล่มปกพิเศษ Limited Edition เล่มที่สามนั่นเองครับผมที่สั่งไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับผมก็ในวันนี้เขาก็มาส่งเราเรียบร้อยแล้วเราก็ มาเปิดกันเลยดีกว่าครับผมกับกรณีนี้ ก่อนอื่นที่เราจะเปิดกันผมขอพูดถึงกรณีการแพ็กเกจจิ้งครั้งหนึ่งครับผมก็ เราเห็นได้ชัดครับผมกับกรณีที่ทางมังงะคิวหรือทาง Luckpim Publishing เขาได้ทำการแคร์หรือใส่ใจตัว อุปกรณ์อ่าเขาเรียกสินค้ามากกว่าที่คิดนั่นเองครับผมจากที่เราครั้งที่แล้วครับผมเราเพิ่งทำการแกะของตัว สะดุดรักยายแฟนเช่าไปใช่ไหมครับผมครั้งนี้ก็มาในของ Blue Period เราก็เห็นครับผมว่ามีการเปลี่ยนการแพ็กเกจแบบใหม่ครับผมจากที่จะเป็นกล่องการมาเป็นใส่ซองแล้วก็ทำให้ตัวแฟ้มหรือว่า clear file ครับผมไม่เกิดการหักงอแต่แบบนี้ก็เกิดสามารถเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันครับผมแต่ผมนับว่าดีขึ้นเนาะอ่าโอเคครับผมไม่รอช้าเดี๋ยวเราทำการแกะกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมผลิตภัณฑ์ถูกส่งมาในลักษณะนี้นะครับผมอย่างที่เราเห็นกันเลยว่า ตัวทางแฟ้มเนี่ยเขาได้ทำการห่อมาอีกหนึ่งชั้นนั่นเองครับผม กรณีแบบนี้เนาะเขาก็จะใช้เป็นกระดาษแข็งครับผมสองตัวหุ้ม หน้าและหลังมาครับผมเกิดการการเกิดลายครับผมหรือลายขนแมวนั่นเองเนาะถ้าโอ้ก็ถือว่า มีบาดแผล <laughs> จากการร่วมสงครามมาพอสมควรครับผมแต่ตัวแฟ้มครับผมไม่มีปัญหาครับผม อ่าถือว่า โอเคแฟ้มไม่มีปัญหาครับผมแต่ว่าแฟ้มมีปัญหาตรงนี้ อะไรวะเนี่ย อ๋อเหมือนจะเกิดการผิดพลาดครับผมอาจจะมี คิว ซี ผิดพลาดกรณีนี้เนาะท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าแสดงว่าถ้ากรณีแบบนี้นี่ แฟ้มท่านอื่นแฟ้มท่านอื่นอาจจะมีรอยบิ่นนั่นเองครับผมอ่า เห็นไหมครับกรณีนี้ผมเห็นเหมือนผมจะมีกินกินส่วนเนื้อเกินหรือ error ของบางท่านขึ้นมานะแต่ผมไม่รู้ว่าทางโรงงานหรือว่าสายการผลิตแกทำการ อ่าหั่นแบบไหนแต่ผมมองว่ากรณีของผมเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะเห็นไหมอ่าเนี่ยครับผมเห็นชัดขึ้นเนาะว่าจะมีติ่งตรงนี้ออกมาหน่อยนึง โอเค เดี๋ยวผมลองไปหาวิธีทำการ จัดการให้มันสวยขึ้นแล้วกันเนาะ <laughs> เรามาพูดถึงกรณีตรงนี้กันดีกว่าครับผมกับหนังสือนั่นเองครับผม Blue Period ปกพิเศษเล่มที่สามครับผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆผมทำการสั่งไปทั้งหมดสามเล่มนะครับผมก็มีเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามแล้วก็มีปกพิเศษมาด้วยแต่ผมตอนแรกผมคิดว่า อาจจะมาพร้อมกันแต่จริงๆไม่ได้มาพร้อมกันเนาะก็รู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกันครับผม อ่า Blue Period ในครั้งนี้นี่คือ ใช้คำว่าหลังๆมานี้เป็นปรากฏการณ์ชนิดหนึ่งเลยก็ก็เรียกได้ครับผมเพราะว่าตัว Blue Period เนี่ย ในกลุ่มหรือพูดถึงในสังคมของโลกมังงะเนี่ยจะพูดถึงกรณีของ หนังสือการ์ตูนแนวเฉพาะทางอะไรทำนองนี้เนาะซึ่งส่วนตัวผมผมมองว่า Blue Period ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับผมเพราะว่าในความคิดผมการกรณีที่มันจะ mass หรือไม่ mass เนี่ย คำว่าเฉพาะทางมันดู deep in detail ลึกเกินไป ผมขอยกตัวอย่างเช่นโซมะยอดนักปรุงก็ได้ครับผม หลายคนอาจจะบอกว่า Blue Period เนี่ยมันจะต้องเป็นเด็กสายศิลป์ถึงจะต้องเรียนมาด้านนี้แล้วถึงจะอ่านแล้วก็สนุกตามหรือเข้าใจจริงๆผมว่าไม่ใช่ครับผมกรณีของโซมะเนี่ยตัวผมเองก็เป็นคนที่ไม่ได้เรียนทางด้านการทำอาหารมานะและในชีวิตจริงก็ทำอาหารไม่ค่อยจะอร่อยด้วยซ้ำแต่ผมก็ดูโซมะอ่านไปมันให้ความรู้สึกหรือได้เรียนรู้หรือสามารถสนุกคล้อยตามเนื้อเรื่องได้นั่นเองครับผมยกตัวอย่างเช่น ด็อกเตอร์ Stone อย่างเงี้ยส่วนตัวผมผมรู้จากสูตร E เท่ากับ เอ็ม ซี square ไหมผมก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งขนาดนั้นผมรู้สูตรพื้นฐานในการใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อะไรทำนองนี้ก็ผมก็สามารถทำให้ผมอ่าน ด็อกเตอร์ Stone หรือว่าโซมะยอดนักปรุงหรือใครจะบอกว่าผมอ่าน Initial D อย่างเงี้ยผมจำเป็นต้องสามารถ drift รถ เซียนขนาดนิกิลาวด้าเลยไหมก็ไม่ใช่ขนาดนั้นครับผมก็เลยผมก็เลยมองว่า ไอ้คำว่ามังงะเฉพาะทางเนี่ยคงไม่ใช่ตัวตัวคำที่ถูกเรียกสำหรับ Blue Period จริงๆหรอกครับผมอ่าเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เรียนทางด้านสายศิลปะมานะ จริงๆแต่ในส่วนหนึ่งเป็นคนที่ชื่นชอบทางด้านศิลปะอยู่แล้วครับผมผมชื่นชอบการวาดรูปงานปั้น figure หรือว่าโมเดลต่างๆเนี่ยมันก็ล้วนเป็นหนึ่งในงานศิลปะหรือแม้กระทั่งตัวหนังสือการ์ตูนเล่มอื่นครับผมก็ใช้หลักการของศิลปะในการสร้างสรรค์มันขึ้นมาเหมือนกันครับผม การที่ใช้หัวหัวทางด้านศิลป์ในการคิดแล้วก็ใช้ความสามารถหรือ talent เฉพาะตัวอย่างเงี้ยมาวาดออกมาเนี่ยมันก็เป็นศิลปะเหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้นกรณีของคำว่าหนังสือที่มันอิงแนวศิลปะมากเกินไปหรือว่าเป็นเฉพาะทาง mass เฉพาะทางอะไรแบบนี้ผมมองว่าคงไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับนั่นเองครับผม อ่าเพราะฉะนั้นสำหรับ Blue Period เราก็ สามารถหามาตามอ่านได้เลยนะผมก็อยากอ่านอยู่เหมือนกันจริงๆผมอยากอ่านมานานแล้วแหละสำหรับ Blue Period เนี่ยแต่ผมไม่มีเวลาในการไปกดซื้อหรือว่าช่วงการซื้ออะไรแบบนี้ตอนที่ไปงานสามย่านครั้งที่แล้วผมก็ไปดูครับผมปรากฏว่าก็ยังไม่มีเนาะก็หมดไปแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเสียใจเสียใจแฮะ อะไรทำนองนี้ครับผม ก็นี่แหละครับสำหรับ Blue Period เนาะ ก็ เดี๋ยวให้อยู่คู่กับแฟ้มด้วยกันหน่อยดีกว่าครับผมกรณีนี้ อ่าสวยๆอยู่ด้วยกันเนาะ อ่าจริงๆแล้วของแฟนเช่าก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับผมกรณีที่ปกกับตัวนี้จะเหมือนกันนั่นเองครับผม อ่าเห็นใช่ไหมครับ อ่าสวยงามสวยงาม อ่าและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการแกะให้ท่านผู้ชมดูเลยดีกว่าครับผมเพราะว่าหลายท่านอาจจะไม่ทราบครับผมว่าในตัวแฟ้มของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับผมก็ในตัวแฟ้มของเขาเนี่ยจะมีปกข้างในอยู่แล้วเนี่ยนะครับผม อ่าคือหลายหลายท่านอาจจะ ยังไม่ทราบว่า ในเซตที่ตัวสำนักพิมพ์เขาให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างครับผมก็จะมีแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเพราะว่าเล่มที่สามผมก็ยังไม่มาผมก็เลยจะมาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมเห็นไม่ได้เนาะแต่ว่าในตัวเล่มที่สามปกพิเศษเนี่ยเขามีปกธรรมดาข้างในซ้อนไว้อยู่นั่นเองครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นปกด้านในนี่ครับผมเท่าที่เราเห็นเนี่ยจะมีสองปกซ้อนกันอยู่อ่านี่ครับผม สำหรับปกด้านในเนี่ยเขาจะถูกซ่อนมาไว้ข้างในในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับผม อ่าเห็นไหมครับก็จะเป็นตัวปกที่แตกต่างกันอยู่ในหนึ่งเล่มเดียวกันเนาะอันนี้ก็เผื่อท่านผู้ชมอาจจะอยากเห็นด้วยซ้ำว่าอ่าอยากเห็นด้วยว่าไอไอตัวปกที่มันซ้ำกันมาเนี่ยไอปกที่มันไม่ซ้ำกันเนี่ยขออภัยที่พูด <laughs> ผิดครับผมปกที่มันไม่ซ้ำเนี่ยมันต่างกันอย่างไรก็จะต่างกันในลักษณะนี้ครับผมก็จะเป็นตัวข้างในนี่ก็จะเป็นรูปของบุคคลหนึ่งที่กำลังถือแปรงอ่าอยู่กับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นตัวของพระเอกเนาะเท่าที่ผมเห็นขึ้นปกนี้อ่านั่นเองครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับ Blue Period ปกพิเศษ Limited Edition ที่ หลายท่านอาจจะกำลังต้องการหรือว่าอยากหามาอ่านครับผมผมก็ขอให้ท่านผู้ชมหามาอ่านได้เร็วเร็วๆนี้ครับผมอ่าสำหรับ Blue Period ก็น่าจะประมาณนี้นั่นเองครับผมเดี๋ยวผมขอเอาภาพมันมาให้เห็นชัดๆตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม Blue Period ปกพิเศษเล่ม Limited Edition ครั้งนี้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe รวมถึงท่านผู้ชมที่สามารถ inbox เข้าไปทางแฟนเพจเพื่อพูดคุยกันแล้วก็ได้รู้จักแนวทางการอ่านหนังสือการ์ตูนมังงะเพิ่มมากขึ้นครับผมผมก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ท่านผู้ชมได้ทำการ participate กับผมได้มีส่วนร่วมในการพูดคุยได้คอมเมนต์เข้ามาผมก็ไปอ่านผมก็รู้สึกดีทุกครั้งครับผมที่มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับท่านผู้ชม และในครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ThanTalk คนนี้ด้วยครับผม วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม